ชัดเจนเงินหมื่นเฟส 2 แจกเต็ม 10,000 บาทได้แน่ผ่านไปแล้วครับสำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทในรอบแรกล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าการดำเนินโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟส 2 น่าจะไม่ทันภายในปีนี้เนื่องจากติดปัญหาเรื่องระบบส่วนจะทันไตรมาสแรกของปี 2568 หรือไม่นั้นไม่อยากให้ใช้เวลามาเป็นตัวเร่งรัดแต่จะรีบที่สุดตามต้องการของประชาชนเบื้องต้นจากการตรวจสอบข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐพบว่ามีกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการซ้ำซ้อนกับผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วถึง 10 ล้านคนอย่างไรก็ตามในวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาถือเป็นวันแรกของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ที่จะเริ่มโอนเงิน 10,000 บาทให้แก่กลุ่มผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายเลข 0 จำนวน 3.17 ล้านคนโดยระบบจะเริ่มโอนจ่ายให้แก่ประชาชนในเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปทั้งนี้เนื่องจากระบบพร้อมเพย์นั้นมีข้อจำกัดที่สามารถโอนได้วันละไม่เกิน 4.5 ล้านบาทจึงจำเป็นต้องแบ่งเลขท้ายบัตรประชาชนแต่ยืนยันว่ากระบวนการทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วในจำนวนนี้มียอดการโอนเงินไม่สำเร็จกว่า 319,000 คนเนื่องจากบัญชีเงินฝากของผู้ได้รับสิทธิ์มียอดเงินต่ำกว่าเกณฑ์และไม่มีการเคลื่อนไหวจนถูกปิดบัญชีและบางส่วนยังไม่ผูกพร้อมเพย์จึงเตือนผู้ได้รับสิทธิ์ติดต่อสาขาธนาคารเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้เพื่อรอรับเงินที่รัฐบาลจะโอนซ้ำในวันที่ 22 ตุลาคมนี้โดยล่าสุดในวันที่ 30 กันยายนกระทรวงการคลังได้โอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และ 9 ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 30 กันยาแล้วโดยล่าสุดได้เตรียมกรอบแจกเงินหมื่นเฟส 2 สำหรับผู้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ตบนแอปพลิเคชันทางรัฐนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าขณะนี้มี 26 ล้านคนซึ่งกระทรวงการคลัง จะหารือแนวทางการดำเนินโครงการเฟสที่ 2 ต่อที่ประชุมคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเป็นประธานจะกลับมาแจกเงินผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตและทยอยโอนเงินคราวละไม่เกิน 5,000 บาทเพื่อลดความเสี่ยงทางการคลังในการนี้ผู้นำภาครัฐยอมรับว่าการโอนเงินในกลุ่มเปราะบาง 3 วันมีปัญหาข้อมูลบัญชีธนาคารไม่ตรงกับชื่อคนแต่ยังเป็นส่วนน้อยจึงขอให้คนพิการมาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้เพื่อทำข้อมูลให้ถูกต้องและรักษาสิทธิการรับเงินหมื่นบาทพร้อมฝากถึงพี่น้องคนพิการและกลุ่มเปราะบางเมื่อได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วขอให้ใช้ให้คุ้มค่าเพราะเป็นเงินที่มาจากภาษีพี่น้องประชาชนไม่ใช่เงินฟรีและลอยมาจากไหนและอย่าเพิ่งใช้ให้หมดไปกับการซื้อเหล้าซื้อหวยขอให้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจในระดับชุมชนและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ